ศาลพิพากษาจำคุกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับพวกรวม แปด คน เป็นเวลา สี่ เดือน โดยรอลงอาญา สอง ปีในคดีจัดแฟลชม็อบ สกายวอล์กปทุมวันค่ะ ทั้งนี้นะคะจำเลยทั้ง แปด คนมีทั้งอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่และนักกิจกรรมทางการเมืองค่ะ ประกอบด้วยคุณพิธา คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คุณปิยบุตรแสงกนกกุล คุณพันนิกาวานิช คุณณัฐฐามหัฒนา คุณพริชชีวารักษ์ คุณธนวัฒน์วงศ์ชัย และคุณไพรัตน์โชติจันทรกจรค่ะ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สืบเนื่องจากกรณีที่กกต.มีมติยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคอนาคตใหม่ จากการที่กู้ยืมเงินหัวหน้าพรรคจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท จำเลยมีพฤติการในการเชิญชวนประชาชนมาร่วมชุมนุมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ จึงอยู่ในฐานะผู้จัดการชุมนุม โดยไม่แจ้งจัดการชุมนุม หรือแจ้งขอใช้เครื่องขยายเสียงล่วงหน้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ดูแลการชุมนุม ไม่ให้กีดขวาง และไม่ควบคุมการชุมนุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทำให้เกิดความไม่สะดวกต่อประชาชนที่สัญจรในพื้นที่สาธารณะเกิดความเดือดร้อน อีกทั้งการชุมนุมใกล้เขตพระราชฐาน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนั้น มีความผิด ซึ่งการกระทำเป็นความผิดกรรมเดียว แต่ผิดกฎหมายหลายบท แต่ทุกบทลงโทษเท่ากัน ขณะที่คุณพิธาระบุว่าจากการหารือกับจำเลยคนอื่น จะต้องยื่นอุทธรณ์คดี เพราะมีประเด็นข้อเท็จจริงเรื่องของระยะของการชุมนุมใกล้เขตพระราชฐาน ว่าอาจจะมีความคลาดเคลื่อนของ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ว่าวัดจากจุดไหน เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานกับคดีอื่นๆ พร้อมระบุว่าการที่ศาลตัดสินในลักษณะนี้ไม่ทำให้ก้าวไกลเสียเครดิตทางการเมือง เนื่องจากประชาชนมีความเข้าใจในข้อเท็จจริง นั่นก็เป็นความเห็นของคุณพิธาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คำพิพากษาล่าสุดนี้เนี่ยให้รอลงอาญา สอง ปี นั่นหมายความว่าในระยะเวลา สอง ปีนี้ นับตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษา จำเลยทั้งแปดจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมความประพฤติที่ศาลกำหนด และไม่กระทำความผิดซ้ำอีก หากกระทำผิดซ้ำภายในระยะเวลา สอง ปีนี้ ศาลจะเอาโทษที่รอไว้มาบวก จากคำพิพากษานี้นะคะ แม้จะไม่ส่งผลต่อสถานะสสของคุณพิธาค่ะ ที่เพิ่งได้คืนมานะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก กำหนดลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ว่าต้องคำพิพากษาให้จำคุก หรือถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล ดังนั้นนะคะ เมื่อยังไม่ถูกคุมขัง คุณพิธาจึงยังไม่พ้นสภาพสสค่ะ แต่ในเชิงจิตวิทยาการเมืองแล้วผลพวงของคำพิพากษาอาจนำไปสู่แรงกดดันนะคะ ต่อกลุ่มแกนที่เตรียมเคลื่อนไหวนำม็อบลงถนน ที่ก็อาจจะต้องคิดหนักค่ะ